ค่ะจากหน้าไพ่นะก็เอ่อมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะแล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบสิบสองราศีนะคะแล้วก็เด่นๆมีเป็นวันศุกร์นะคะ Empress อ้าวมีวันพฤหัสด้วยนะ Wheel of Fortune วัน พฤหัสนะ Empress วันศุกร์นะราศีที่เด่นๆนะก็มี The Star ราศีกุมนะ เอ่อ มีเป็น Hierophant นะราศีพฤษภนะแล้วก็มีเป็นเมถุน The Lover นั่นเองนะก็จากหน้าไพ่นะ เอ่อณตอนนี้นะเขายังรู้สึกรักชอบอยู่เลยนะยังหลงไหลพิศวาสอยู่เลยนะเป็นช่วงโปรโมชั่นก็ได้นะ ในตอนนี้นะก็เรียกว่ายังไม่ได้ให้สถานะกันนะคุณยังดูเอ่อเรียกว่ายังเป็นความหวังสำหรับเขาอยู่นะเขายังไม่ได้เลิกล้มจากคุณนะยัง เรียกว่ายังชอบอยู่นะแต่ว่าอาจจะติดด้วยความมีอีโก้ของเขานะมาขยายตรงนี้นะเก้าไม้คือคว้าไว้ไม้หนึ่งก็ยังมีคุณอยู่ในใจนะแล้วยังเป็น Empress ด้วยนะเป็นตัวแม่เป็นที่หนึ่งในใจนะแต่ว่า ด้วยความเย่อหยิ่งมีอีโก้จองหองหรือว่ามีโลกส่วนตัว introvert ของเขานะ ก็เลยเหมือนมีกำแพงกั้นไว้นะมีห้าถ้วยนะแสดงว่าไม่ใช่คนใหม่แล้วนะเป็นคนเก่านะมีความ เศร้าเสียดายเสียใจความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วหรือว่ามีเรื่องที่ทำให้เสียใจต่อกันก็ได้นะห้าถ้วยนี่คือสามถ้วยมิตรภาพล้มลงดับลงให้นึกถึงภาพโบลิ่งเวลาโยนโบล้างท่อนะอันนี้ลงไปสามนะแต่ตั้งอยู่สองนะ สองถ้วยที่ยังตั้งอยู่ก็คือ ยังมีความรักอยู่นั่นเองนะทีนี้สิบถ้วยนะมาลบห้าถ้วยนะก็จะได้ห้าถ้วยเหมือนเดิมนะความหมายนะเศร้าเสียดายเสียใจล้มไปแล้วนะแต่ว่ายังมีสองถ้วยนะในห้าถ้วยยังตั้งอยู่ก็ลึกๆยังรักอยู่นะแต่ว่า มีความเรียกว่ามิตรภาพหรืออะไรที่มันทำให้ขาดหายกันไปแล้วนะเขาอยากจะ กลับมามีความสุขเหมือนในอดีตนะสิบถ้วยนี่คือ นึกถึงความทรงจำนะที่กอดกันกลมเลยมีความสุขนั่งชิงช้าด้วยกันหรือเปล่านะบางคนนะ roller coaster ก็ได้นะแต่ว่าเขาอาจจะอย่างที่บอกว่ามีการบล็อกปิดกั้นตอนนี้มีโลกส่วนตัวมีกำแพงกับคุณนะไม่พูดไม่จากันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะมีสี่ดาบนะสี่ดาบคือการเงียบนะเงียบหรือว่าเยียวยา hurt อยู่นะนอนซมนะหรือว่าเขาป่วยอยู่หรือว่ากำลังพักผ่อนอยู่ช่วงนี้ก็ได้นะแต่ว่าสี่ดาบนะมาเจอหกดาบนี่ก็จะรวมกันเป็นสิบดาบเลยนะเรียกว่ามีความ เออ hurt เจ็บปวดหรือว่าเคยฝากรอยแผลเอาไว้นะเคยอกหักเพราะคุณด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นเรื่องของคู่เวรคู่กรรมคู่บุญก็ได้นะ Hierophant คือเป็นคู่ที่ เป็นคู่กันนะคะคู่แต่งงานหรือเขาอาจจะหวังนะไปถึงแต่งงานกับคุณนะแต่ว่าอุปสรรคมันมีนะเคย มีเรื่องที่ move on แล้วก็มีปัญหากันไว้นะหกดาบก็คือต้อง move on ไปก่อนแล้วทิ้งปัญหาเดิมไว้นะแล้วหกมาลบสี่จะเหลือสองดาบนะคือตอนนี้ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้มีความลังเล นะไฟกันอยู่นะสองดาบนะยังสับสนอยู่นะส่วนสี่ดาบเนี่ยจะเห็นว่ามีด้ายแดงผูกไว้นะแล้วมันมาขยาย Hierophant ซึ่ง หมายถึงไพ่คู่เอ่อคู่บุญคู่แต่งงานนะหรือคนที่เป็นโชคชะตาลิขิตเป็นเนื้อคู่เป็น soulmate กันเหมือนกันนะคุณกับเขาก็เรียกว่าเป็นคู่เหมือนกันนะเป็น Destiny Wheel of Fortune ด้วยนะก็คือพัดให้คุณกับเขาต้องมาเจอกันนะตอนนี้เขานิ่งมากเลยนะ King เหรียญนะเขาอาจจะเป็นคนธาตุดิน ก็ได้นะเป็น เอ็ม ดี ซี อี โอ นักธุรกิจ อะไรพวกนี้ได้นะเป็นคนที่นิ่งมากอาจจะชอบเลี้ยงหมาหรือว่าเลี้ยงสุนัขอยู่ก็ได้นะเล็งเหรียญนี้ไว้นะเขาก็ยัง เหมือนหวงแหนแล้วเก็บเอ่อสิ่งดีๆหรือสิ่งมีค่าไว้ที่มองอยู่ตรงนี้นะก็คือคุณนะเป็นพื้นที่ปลอดภัยหรือเป็นคนที่เขารู้สึกว่าใจดีอบอ้อมอารีมี ความจริงใจมีความเป็นแม่นะก็ได้นะหรือในตอนนี้รู้สึกว่าที่ผ่านมานะอยู่กับคุณคืออบอุ่นที่สุดแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เหมือนมีบางอย่างที่มัน มีปัญหาอยู่นะหรืออย่างที่บอกนะเป็นคนที่อาจจะเคยจบไปแล้วก็ได้นะเพราะหกดาบมาบวกกับสี่คือสิบดาบนี่เรียกว่าไม่มีชิ้นดีนะมีการฝากรอยประทับอะไรกันเอาไว้นะเคยทำให้เจ็บแสบกันก็ได้นะโคม่าทรยศหักหลังปักหลังเลยนะนี่คือเป็นความหมายโดยในนะหกกับสี่มาบวกกันนะแล้วก็เคย move on ไปแล้วแต่เขาก็ตอนนี้น่าจะ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้วนกลับมานะเพราะมี Wheel of Fortune นะคือกงล้อโชคชะตาพัดมาจะมีอะไรดีขึ้นนะเขาก็เริ่มคิดถึงนึกถึงความดีนะความน่ารักความอบอุ่น ความที่คุณให้เขานะทุกอย่างคุณเปรียบเสมือนแม่เขาหรือเปล่านะเขาอาจจะบางทีมองว่าคุณเหมือนแม่เขาหรือเปล่านะ คือคุณอาจจะทรีตเขามากไปแต่เขาโตแล้วนะ หกดาบนี่ก็คือมีเกณฑ์ที่ว่าหกดาบนะคือไปไม่สุดนะเป็นการ move on แต่ว่ายัง มีความทรงจำที่อาจจะเจ็บเจ็บคันคันบาดหมางอยู่แล้วก็ยัง move ไม่สุดนะสามารถที่จะไปต่อได้นะหกดาบคือการ move on ทั้งที่มีปัญหาแล้วก็ไปต่อนะคะบางคู่อาจจะ ความหมายคือเหมือนกับลงเรือลำเดียวไปอะถึงมีปัญหาก็ยังถูลู่ถูกังไปนะกับคนเดิมๆอยู่นะส่วนตรงนี้อย่างที่บอกนะมีด้ายแดงผูกไว้คุณกับเขาน่าจะเป็นลิขิตสวรรค์ลิขิตฟ้าเลยนะก็คือเป็นคู่เวรคู่กรรมหรือเป็นคู่ที่เขาจัดมาแล้วนะถึงแม้ว่าจะเคยมีประเด็นมีปัญหากันหรือว่าเศร้าเสียใจในตอนนี้ก็ตามนะก็รอดูนะมีกงล้อโชคชะตามาแสดงว่ากำลังจะมีอะไรดีขึ้นนะเดี๋ยวอาจจะได้กลับมานะเพราะว่ามีด้ายแดงผูกไว้นะทีนี้มาเปิดให้คิวปิดนะคุณกับเขาในตอนนี้ แนวโน้มยังไงนะโอ้จริงๆก็คือไพ่บอกว่าคิดมากนะคะตอนนี้คิดมากเกินไปนะเขาบอก playing negative scenario in your head is เอ่อ creating issue นะคะ which weren't there at first นะเขาก็บอกว่าเอ่อในการที่คุณ คิดลบนะหรือคิดมากเกินไปนะในหัวนะมันจะทำให้เกิดประเด็นนะที่ทำให้มันเป็นจุด นะชนวนขึ้นมาได้นะ True Love นะ รักครั้งนี้เป็นรักแท้ด้วยนะ This is the romance of a lifetime true and lasting love is here for you นะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักครั้งสุดท้ายของคุณด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็น True Love รักแท้และรักครั้งสุดท้าย lasting love นะ Be present นะเขาบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันนะ You will attract love by enjoying your life as it is wherever you are be all there นะ ก็คือเอ่อคุณนะจะดึงดูดรักนะที่มีความเรียกว่ายังไง ความสุขความดีใจความร่าเริงของชีวิตนะ ที่ใดๆก็ตามที่คุณอยู่ที่นั่นนะ ให้คุณอยู่กับปัจจุบันด้วยนะคะก็จะมีความสุข แล้วก็ใบนี้นะ reconciliation นะเขาบอกว่า someone from your past is uh, or will be returning to your life soon นะเขาบอกว่าจะมีการวนกลับมานะของคนในอดีตชาติ หรือว่าคนที่เคยคู่กันคนรักเก่าก็ได้นะ someone from your past นะคะจากอดีตนั่นเองนะคะจะได้กลับมาในชีวิตคุณเร็วๆนี้ด้วยนะคะ soon นะคะนี่ก็คือเป็นเรียกว่าคนในอดีต หรือจะคนที่ยังไม่เคยเจอชาตินี้ก็ได้ แต่เป็นคนที่เคยคู่กันในอดีตชาติก่อนก็ได้นะคะ Beware of codependency นี่ก็คือเขาบอกให้ระวังเรื่องการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของหึงหวงตัวติดกันมากเกินไปนะ Addictive behavior are uh, affecting your romantic life นั่นเองนะ การที่แบบไปยึดติดผูกติดกับเขามากไปนะ มันมีผลกระทบนะ New Love นะเขาบอก a new chapter begin whether it is with a new partner or in a current relationship นะ คุณอาจจะได้พบกับรักใหม่นะ ซึ่งอาจจะเป็นคนใหม่ไปเลยก็ได้นะ หรือว่าเป็นคนเก่าคนนี้แหละค่ะ แต่ว่ามีการปรับปรุงตัวแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้นะก็รวมๆไปประมาณนี้